รู้ไหมว่าฟิวซาเรียมเนี่ยเป็นเชื้อราบางตัวก็ไม่ได้ก่อโรคบางตัวเป็นปฏิปักษ์กับฟิวซาเรียมตัวอื่น
ฟิวซาเรียมเกิดจากเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียคะ
ฟิวซาเรียมตัวนี้เนี่ยมันเป็นเชื้อราเพราะฉะนั้นอันนี้คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยศัตรูพืชส่วนมากจะเป็นเชื้อรามากกว่า ลงมาก็แบคทีเรียไวรัสไวรัสอะไรก็ว่าไป
อืม
แต่ตัวนี้เป็นเชื้อราครับ
ฟิวซาเรียมอ่ะจริงๆมันมันคือชื่อเชื้อนะคะเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งแล้วทีนี้รักษายังไงคะป๊าถ้าเกิดว่าเป็นแล้ว
ใช่ รู้ไหมว่าฟิวซาเรียมเนี่ยเป็นเชื้อราบางตัวก็ไม่ได้ก่อโรคบางตัวเป็นปฏิปักษ์กับฟิวซาเรียมตัวอื่นเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็หาตัวฟิวซาเรียมซึ่งเป็นปฏิปักษ์กับฟิวซาเรียมโซลาไนเช่นโรคเหี่ยวอย่างเงี้ยสามารถเอาฟิวซาเรียมมากำจัดฟิวซาเรียมได้ แต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยการทำแบบนี้มันทำค่อนข้างจะยากงานวิจัยส่วนมากออกมาก็จะเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะกำจัดไอตัวฟิวซาเรียมอย่างของดีบิวบาร์หรือดีบิวเนี่ยอันนี้ใช้ในการชักนำให้พืชเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็สามารถกำจัดไอตัวฟิวซาเรียมได้ด้วยเพราะฉะนั้นกำจัดฟิวซาเรียมก็ต้องใช้ตัวดีบิวหรือดีบิวบาร์ครับ
อืม อืม ดีบิวจะเป็นตัวที่ฉีดพ่นนะคะส่วนดีบิวบาร์จะเป็นแท่งเอาไว้ฝังดินค่ะ
ใช่ครับ ครับครับครับ